สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวิรพลนะครับในฟุตบอลวันศุกร์ครับวันนี้ยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับตี 2ตรงอินเตอร์มิลานเจอกับเซบีย่าครับตัวแทนจากอิตาลีเจอกับตัวแทนจากสเปนนะครับแต่ว่าไปเตะที่เยอรมนีก็ถือว่าไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบนะครับเป็นคู่ที่ถูกคู่และสมศักดิ์ศรีมากๆครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับทั้งทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงกับบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นทีมที่ดีที่สุดของทางฝั่งยุโรปถ้วยใหญ่แล้วก็ยุโรปถ้วยเล็กเซบีย่ากับอินเตอร์ด้วยศักยภาพตอนนี้ด้วยรูปแท็กติก วิธีการเล่นต่างๆเขาสองทีม เข้าไปสู้กับทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ 100% นะครับอินเตอร์นี่คือตกรอบมาจาก UCL นี่แหละเพราะว่าเล่นได้ดีกว่านะครับในเกมที่เจอกับทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็บาร์เซโลนาแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ปีแรกครับของคอนเต้ก็ทำให้พวกเขาอยู่ที่3แล้วก็ตกลงมายูโรปาลีกแต่ถ้าหากว่าได้แชมป์ยูโรปาในท้ายที่สุดก็ถือว่าเป็นโบนัสของคอนเต้เพราะว่ามาแค่ปีแรกก็จบที่2ด้วยอันดับคะแนนที่ต่ำกว่ายูเวนตุสแชมป์เพียงแค่1แต้มเท่านั้นเองนะครับในขณะที่เซบีย่าปีนี้ครับแม้ว่าตัวผู้เล่นอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนสมัยก่อนพวกเอนซองซี่พวกเบนเยดแด นะครับแต่ว่าก็ยังทดแทนไปด้วยความเก่าของเอแวร์บาเนกานะครับความจี๊ดนะฮะของโอคัมโปสนะครับยังมีลุคเตยองเป็นสำรองนะครับแล้วก็คือบาเนกาตอนนี้ต้องบอกเป็นนักเตะที่เก่งมากแล้วก็กองหลังก็ยังมีเฟร์นันโด แล้วก็เอกโจอะไรนะ คาร์ลอสอีกคนนึงก็ถือว่าเหนียวนะฮะปีนี้ยูโรปาลีก ผมว่าสูสีมากๆเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นนะครับแฟนๆเว็บไซต์ mm88new.com วันนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะ ว่าอย่าไปลงทุนเยอะเพราะทุนลงทุนเยอะเนี่ยมีโอกาสเสียสตางค์สูงมากตอนนี้บอลนัดเดียวจบเนี่ยมันสูสีและมันคาดเดาลำบากมากเลยนะครับอ่ะค่ำคืนนี้ครับใครที่ อยากจะ มี พวกทงคัตสึเอาไว้ให้กินนะฮะในวันพรุ่งนี้ครับผมจะแนะนำข้อมูลก่อนนะฮะเซบีย่าครับเขาสุดยอดในการที่ผ่าน3ด่านที่ยากลำบากมากไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ โรม่าชนะโรม่ามาชนะวูฟแล้วก็มาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอินเตอร์เส้นทางพวกเขาเนี่ยสบายกว่าเซบีย่านะครับผ่านทีมอย่างชัคตาโดเนตมาผ่านก่อนหน้านี้ก็ผ่าน ทีมไม่ค่อยแข็งมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้มข้นของเกมเนี่ยเซบีย่าจะดูดีกว่าอินเตอร์มิลานอย่างไรก็ตามถ้าเรามากางตัวผู้เล่นดูแล้วอินเตอร์ได้เปรียบกว่าตัวผู้เล่นดีกว่านะครับมิลานสคริเนียเซฟานเดอร์ฟรายในกองหลังกองกลางมีแบ็กสองข้างมีอย่างบีรากี้วิกเตอร์โมเสส ดัมโบซิโอคันเดรวานะครับกองหน้านี่เราโตโรมาเนเนสกับลูกากูกำลังแบบเทพมากๆเลยแต่ผมกำลังจะสงสัยว่า แมนยูไนเต็ดกับอินเตอร์มิลานเนี่ยเล่นคล้ายๆกันแต่เซบีย่าจัดการกับปีศาจแดงได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือเขารู้ว่าตัวผู้เล่นเขาเนี่ย ครองบอลสู้คู่แข่งไม่ได้เขาใช้วิธีการจับบอล pass จับบอล move จับบอลให้ ทำให้นักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสครองบอลได้นานนะครับ อินเตอร์น่าจะเจอสูตรนี้ในรอบชิงคืนนี้ครับก็คือเซบีย่าให้เร็วอินเตอร์จะครองบอลไม่ได้นานและจะหงุดหงิดเหมือนแมนยูไนเต็ดเวลาที่แบบพวกเล่นชอบเล่นเกมรุกแล้วไม่ค่อยได้อยู่กับบอลนานๆนะครับผมมองว่าราคาต่อรองแบบนี้อินเตอร์มิลานเป็นต่อเนี่ยเชื่อว่าใน extra time ผมว่าจะไม่จบใน90นาทีนะฮะผมมั่นใจว่าเซบีย่าเล่นเหนียวมากและเสียบอลยากมากมา3เกมติดๆผมดูแกตั้งแต่นัดเจอโรม่าเพราะผมคิดว่าโรม่าจะเข้าสุดท้ายเป็นเซบีย่าผมบอกขอดูอีกเกมหนึ่งดิว่าเจอกับวูฟจะเป็นยังไงวูฟเล่นไม่ได้เลยฮะในขณะที่แมนยูไนเต็ดเองพวกเขามีเกมโต้กลับที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นก็มีเกือบยิงประตูได้หลายรอบแต่ก็ไม่คมพอสุดท้ายก็มาโดน2-1เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ครับรอบชิงยูโรปาลีกผมมองว่าอินเตอร์จะเป็นแชมป์ในท้ายที่สุดนะครับแต่ไม่ใช่ใน90นาทีครับผมเชื่อว่า90นาทีเนี่ยเซบีย่าจะยันเสมอได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ใครอยากได้ทงคัตสึกินอยากได้ข้าวหมูทอดกินอยากได้แกงกะหรี่กิน จัดไปเซบีย่าครับทางเว็บไซต์ mm88new.com แชร์กันเยอะๆนะครับผมว่าเซบีย่าไม่แพ้ใน90นาทีครับฟันธง นะครับแล้วก็อย่าลืมครับแฟนเพจเรามีแล้วเข้าไปไลค์กันได้ในแฟนเพจทีเด็ด by Pop นะครับคืนนี้เซบีย่าเสมอกับอินเตอร์มิลานในเวลาไม่แพ้ใน90นาทีครับพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ ชัวร์